มาแล้วครับ มาอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งครับ
อีกแล้วนั่น
นี่ครับ ทิ้งเหยื่อไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ไซส์เริ่มลดขนาด <laughs> ไซส์เริ่มลดขนาดแล้วครับ มาอีกแล้ว อุ้ย มีไซส์ครับ มีไซส์ มีไซส์ เอาแล้วครับ นี่มาอีกแล้วครับผม มาอีกตัวนะครับ
โอ้
เอา
โอ้ โอ้
เอา เอา
ก่อนกู